อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องมาร่วมงานนะครับในวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 68 เป็นการจัดงานที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในนามของ จัดในนามของมูลนิธิ Mureed TV งานในวันนั้นเนี่ยเราจะจัดงานหารายได้เพื่อมาพิมพ์หนังสือ 365 วัน 365 หะดีษ นะครับเราจะพิมพ์ทั้งหมด 1,500 เล่ม 1,000 เล่มเราแจกองค์กรทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นมัสยิดสถาบันอะไรก็ตามที่เป็นองค์กรเราแจกฟรี 1,000 เล่ม ส่วนอีก 500 เล่มเราก็จะจำหน่ายและพาเงินเข้า นะครับสมทบทุนในมูลนิธิ Mureed TV ฉะนั้นพี่น้องที่ต้องการจะออกร้านค้าก็ติดต่อเข้ามาได้ในเพจ Mureed TV ตอนนี้ยังเป็นเพจ Mureed TV นะครับแล้วก็พี่น้องท่านใดจะมาร่วมงานอยากให้มาร่วมงานเยอะๆ นะครับทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องเราจะนำไปพิมพ์หนังสือทั้งหมด ซึ่งเราต้องการทุนในการพิมพ์หนังสือทั้งหมด 400,000 บาทอินชาอัลลอฮ์ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ พี่น้องที่มาไม่ได้ นะที่มีสกาดหรือจะทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์สามารถที่จะโอนสตังค์เข้าไปในบัญชีของ Mureed TV ได้เลยตอนนี้ยังเป็นเพจอยู่หลังจากได้มูลนิธิก็จะเปลี่ยนเป็นมูลนิธินะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับเลขที่บัญชีให้ที่หน้าจอนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์